แต่วันนี้เขามีประชุม JBC ใช่ไหมที่จันทบุรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าความเคลื่อนไหวบทสรุปเป็นยังไง
อื
ก็ยังคงยืนได้ยินมาว่าตัวท่านรัฐมนตรีกลาโหมบิ๊กเล็กใช่ไหมคะ
มๆ
ก็บอกว่า
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าทางกัมพูชาเองเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม 4 ข้อที่ท่านนายกยืนยันไปเนี่ยก็ จะไม่มีการเซ็นลงนามใดๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าถ้า
อืม
JBC ไม่มีการลงนาม แล้วเดี๋ยวจะมีอีกชั้นที่จะต้องคุยคือ GBC ใช่ไหมคะ
เออบิ๊กเล็กอะไปรอ GBC
อ่า
GBC คือวันพฤหัส
ใช่
2วันนี้เป็น JBC นะคะ JBC เนี่ยคุยเรื่องเขตแดน
ใช่ อ่า
JBC คือกลไกที่ไปลงพื้นที่วัดเขตหาหลักเขตแล้วก็ปักปันเขตแดนร่วมกันในบางพื้นที่เนี่ยมันปักปันไปแล้วหมายถึงว่าหาหลักเขตเจอหาหลักเขตเจอก็ไม่ต้องทะเลาะกันก็ตกลงว่าโอเคอันนี้คือหลักที่มีมาแต่เดิม
ปักปันต่างๆอืม อืม ถ้าหาไม่เจอก็ต้องไปใช้เทคโนโลยี
แต่ถ้าตรงไหนที่ยังหาไม่เจอหรือบางทีมันถูกย้ายที่ก็มีนะ
อืม อืม
ค่ะก็ต้องไปใช้เทคโนโลยีซึ่งในการประชุม JBC 2 วันนี้เขาจะไปแก้ข้อตกลงข้อหนึ่งที่อยู่ใน TOR เมื่อปี
อืม
2003 มั้ง
อืมอืม
ก็คือในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีไลด้าที่จะใช้แบบเป็นดาวเทียม
ดาวเทียมดูเขตสันปันน้ำอะไรของเขาอะอืม
ค่ะ ใช่ ่ครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะไปแก้ตรงนั้นว่าตกลงกันว่าเดี๋ยวจะใช้เทคโนโลยีไลด้า
อือฮึอือฮึอือฮึ
ในการหาจุดที่มันแม่นยำค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่ากัมพูชาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม
แล้วก็ความสำคัญของ JBC รอบนี้ คือ JBC อ่ะถูก assign ให้ทำงานเรื่องเขตแดนของ
อือฮึ
บริเวณบ้านหนองจานนะ
อือฮึอือฮึ
บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยและโดยเฉพาะบ้านหนองจานเนี่ยค่ะซึ่งเข้าใจว่าพื้นที่มันกว้าง
อืม
มันจะมีบางจุดที่แบบว่ายังไม่เคลียร์ หมายถึงกัมพูชาอาจจะยังไม่เคลียร์
อืมอืม
หรือว่าไทยรู้สึกว่าเคลียร์แล้วแต่กัมพูชายังไม่เคลียร์ตรงเนี้ยเขาจะใช้ไอ้ JBC เนี่ยแหละลงไปทำงานร่วมกันเพื่อให้
อืม
โอเคทุกคนไม่มีใครบอกว่าไม่เคลียร์แล้ว
อืม
พอถึงวันนั้นน่ะถึงจะได้จัดการพื้นที่ได้
อืม
ว่าจะเอายังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุม JBC 2 วันแล้วต่อด้วย GBC ใช่ไหม GBC วันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ วันพฤหัสนี้
<coughs> วันพฤหัสเนี้ย
ค่ะ
2 วันเนี้ยเป็น2 วันสำคัญของบทสรุปเลยนะคะ ถ้า JBC ต้องไปดูว่าตกลงแค่ไหน
อืม
แล้ว GBC ก็คือในชั้นกลาโหมที่เขาจะมาคุยกันเรื่องของการวางกำลังของทั้งสอ่งฝ่าย
ใช
เพราะว่าข้อตกลง 4 ข้อที่ไทยยื่นเงื่อนไขไปเนี่ย ก็คือเรื่องของการถอยถอนกำลังอาวุธต่างๆ เรื่องของการ
เก็บกู้วัตถุระเบิด
เก็บกู้วัตถุระเบิด การปราบสแกมเมอร์
ปรับ
และอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรนะคะ
ค่ะ เรื่องการจัดการพื้นที่พิพาทเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้ก็คืออันนี้
ซึ่งจริงๆแล้วทั้ง4ข้อเนี้ย
อืม
มันคือสิ่งที่ตกลงกันไปแล้วในการประชุมเมื่อวันที่10กันยายน
อืม
ที่เป็น GBC เหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วตอนนั้นพอตกลงกันไปแล้วอ่ะกลับมาปรากฏว่ามันไม่ได้มีการปฏิบัติไง ก็คืออย่างข้อที่บอกว่าใช้ JBC ในการดูแลเรื่องบ้านหนองจานเนี่ยมาเคลียร์เนี่ย
อืมอืม
มันก็ไม่มีการปฏิบัติ
อืม
ส่วนหนึ่งก็เพราะมันอาจจะในระดับลงมาระดับ RBC มันอาจจะเฉื่อยกันทั้งสองฝ่ายก็ได้อันนี้ไม่รู้นะตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเรื่องลดอาวุธยุทโธปกรณ์หนักเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำไปถึงไหนแล้วเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่แน่ใจว่าทำไปถึงไหนแล้ว
ค่ะค่ะ อา ค่ะ
ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยมันคืองานระดับ RBC ทั้งสิ้นไง แต่ที่เห็นชัดๆว่าไม่ขยับเลยเนี่ยก็คือเรื่องใช้ JBC ไปแก้ปัญหาบ้านหนองจานเนี่ยแหละ
อืมอืม
เพราะอะไรเพราะว่าต้องยอมรับว่าหลังจากบิ๊กเล็กกลับมาหลังจากวันที่10กันยาช่วงนั้นอย่าลืมว่าเมืองไทยทำอะไรอยู่ตั้งรัฐบาลใหม่
อืม
ตั้งครม.รัฐบาลใหม่ยังไม่เริ่มเป็นช่วงรอยต่อช่วงรอยต่อนั้นนะคะไม่มีประธาน
<clears throat> เป็นช่วงรอยต่อ อืมใช่
JBC ค่ะเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยมันจะผูกอยู่กับรัฐบาล
อือฮึ
ดังนั้นท่านทูตประสาทวินิจฉัยเนี่ยที่เคยทำเป็นประธาน JBC มาช่วงนั้นก็จะไม่มีเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็จะขาดทั้งคณะนั่นแหละเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ในคณะนั้นเนี่ยเขาเป็นโดยตำแหน่ง
อืม อืม
แต่ว่าตำแหน่งหัวเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องมีการเลือกใหม่แต่ว่าล่าสุดก็คือทางไทยก็คือเลือกแล้ว
อืม
ในที่ประชุมสมช.ท่านนายกก็มีการตั้งเรียบร้อยก็คือตั้งท่านเดิม
อืมท่านประสาท
ท่านทูตประสาทใช่เพื่อที่จะได้ดำเนินการต่ออย่างไร้รอยต่อนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่วันนี้มีการประชุม
<coughs> อืม ค่ะ
JBC
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกไม่สบายใจกับการที่รัฐบาลให้มีการประชุม JBC ในวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีเหตุผลนะ
อืม
เพราะจริงๆแล้วมันคือกลไกที่เป็นกลไกหลักในการที่จะสร้างสันติภาพเลยนะคะ
คือสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยนะ
คือถ้า
ปลายทางมันคือต้องยุติอะ มันต้องไปสู่สันติภาพแหละแต่ว่าเส้นทางก่อนไปถึงตรงนั้นน่ะมันก็คือเรื่องของสองประเทศนี้แหละที่คุณจะคุยกันแบบไหนยังไง
ใช่ มันต้องยุติด้วยข้อเท็จจริง ใช่คำนี้สำคัญคำว่าสองประเทศเพราะว่าเนี่ยคือกลไกทวิภาคีทวิภาคีหมายถึงคุยกันสองฝ่ายแล้วก็
อืม ใช่
JBC เขามีหน้าที่เคลียร์เรื่องเขตแดน
อืม
ถ้าคุณไม่คุยกันสองฝ่ายถ้าคุณไม่เคลียร์เรื่องเขตแดนแล้วจะจบเรื่องนี้ยังไง
อืม
ในขณะที่ไทยบอกว่าไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งไม่อยากไป
อืม
UN ไม่อยากไปศาลโลก แล้วถ้าไม่อยากไปตรงนั้นน่ะ สิ่งที่เราจะใช้ในบอกคนในการไม่ไปตรงนั้นก็คือเราบอกคนว่าเรามีกลไกคุยกันอยู่แล้ว
อืมอืม
ถ้าปฏิเสธ JBC เนี่ยหมายความว่าต้องการรบใช่ไหม
คือไอ้การเขาเรียกว่าการพูดคุยในแต่ละระดับเนี่ยมันก็อยู่ในกระบวนการตาม
ค่ะ
MOU 43 44ด้วยนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกลไกทวิภาคี
เพราะงั้นเนี่ยอย่างที่มีคำถามถามมาว่าตกลงแล้ว MOU 43 44เนี่ยเราจะยังไงจะไปต่อหรือว่าเราจะยกเลิกเนี่ยอันเนี้ยต้องพินิจพิจารณากันให้ดีนะหลายค่นก็ออกมาคือตอนนี้มันยังมีความเห็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ายกเลิกไปเลย
ใช
จะได้ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆจะได้แบบเบ็ดเสร็จอันนั้นก็คือแบบแนว hardcore นิดนึงแต่ว่า อย่างที่หลายท่านก็พูดเลยว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะฆ่ากันให้ตายยังไงเนี่ยเราก็ยกประเทศหนี
สุดท้ายก็ต้องเจรจา
กับกัมพูชาไม่ได้ยังไงชายแดนเมื่ออยู่อย่างเงี้ยมันจะขุดแผ่นดินกันย้ายไปอยู่ในซีกโลกอื่นมันก็คงไม่ได้อ่ะ
ใช่ แล้วถ้าไม่เจรจาวันนี้จะรอให้ทหารตายเยอะขึ้นเราค่อยไปเจรจาเหรอ
ใช่
เพราะสุดท้ายก็ต้องเจรจาถูกไหม
ใช่ คำถามคือพ่อแม่ของทหารที่เขาอยู่แนวรบอ่ะเขาก็คงไม่อยากให้ลูกไปรบหรอก แต่โอเคถ้ามันถึงวันที่มันมีความจำเป็นก็ต้องทำตามหน้าที่
ถ้าจำเป็น ใช่ถ้าจำเป็นก็ไป แต่ตอนเนี้ยถ้าไม่จำเป็นอ่ะ
เออ ใช่
จะปฏิเสธกลไกที่มีอยู่ทำไม
ใช่เพราะงั้นเนี่ย
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่วันนี้เขาถึงได้ไปนั่งคุยกันนะคะ
คือการยกเลิกไม่ยกเลิกมันมีคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับการตัดสินใจนี้ซึ่งแน่นอนคนที่เป็นรัฐบาลลำบากใจ
ใช่
แล้วต้องพิจารณาแบบหนักหน่วงนะคุณอภิสิทธิ์เองก็ออกมาใช่ไหมหลังจากรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคก็ออกมาบอกเลยว่าการจะยกเลิก MOU 43 14เนี่ยต้องคำนึงถึงหลักการเหตุผลให้มากๆจะทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ได้แม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์ก็พูด
ถามง่ายๆอ่ะจะยกเลิกทำไม
ใช่นั่นแหละ
คือคนที่อยากยกเลิกเนี่ยเขาไปกังวลกับแผนที่ 1:200,000
นั่นละเรื่องนั้น
ซึ่งเป็นแผนที่จากคณะกรรมการร่วมไทยอินโดจีนในสมัยโน้น
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าบางส่วนในแผนที่นี้มันอาจจะไม่เป็นคุณกับไทย แต่จะบอกว่าไม่ต้องกังวล
อืม
เพราะแผนที่มันมีปัญหาไง มันจึงได้เกิด MOU
อืม
เพื่อที่จะมาดูพื้นที่ใหม่ด้วยกัน
คือ MOU เนี่ยมันเป็นการบอกนะว่าใน MOU เนี่ยมันพูดถึงแผนที่ทั้งสองฝั่งนะมันมีทั้งฝั่งเราด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ก็ MOU ไม่พูดถึงแผนที่ใครค่ะ เพราะว่า MOU จะทำแผนที่ด้วยกันแต่
อา
MOU พูดถึงเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่จะใช้เป็นจุดอ้างอิงหลัก
อะฮะ อา
อย่างเช่นสนธิสัญญา
อะฮะ
สยามฝรั่งเศส อนุสนธิสัญญา และบังเอิญไอ้แผนที่เนี้ยค่ะ มันเป็นแผนที่แนบอนุสนธิสัญญาอยู่ มันเลยเป็นส่วนหนึ่งของสนธิสัญญา
อืม
แต่แผนที่เนี้ยพี่แป๋วมันไม่มีพิกัดภูมิศาสตร์คือมันไม่มีกำหนดจุดและที่จุดลองที่จุดที่เท่าไหร่ที่เป็นที่มาของการลากเส้นนี้
อืม อะฮะๆ
พอมันไม่มีปุ๊บอะมันจะมีสภาพเท่ากับเหมือนแผนที่ที่เราวาดเล่นอะ
อืมๆ
มันกำหนดจุดไม่ได้จริง
อ๋อแสดงว่าอะถ้าจะอธิบายใหม่ MOU เนี่ยที่มีก็คือเป็นการพูดคุยกันว่าเรายังไม่ยอมรับในแผนที่นี้
ว่าเรายังไม่มีแผนที่ที่ใช้การได้
อาใช
ใช้คำนี้
่
เรายังไม่มีแผนที่ที่ใช้การได้ แผนที่ที่ทำขึ้น ร่วมกัน
อืม
ตามเอกสารคือร่วมกันนะ ในสมัยนู้นเนี่ย มันเป็นแผนที่ที่ใช้การไม่ได้
อืม
แล้วไม่ได้ใช้การไม่ได้เพราะแค่อัตราส่วนหยาบนะ
อืมๆ
1:200,000 มันหยาบมากใช้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แค่นั้น แต่คือมันไม่มีพิกัดภูมิศาสตร์ด้วย
อืม อะฮะๆ
แล้วมันก็สร้างขึ้นในช่วงที่ยังไม่มีเทคโนโลยีการทำแผนที่ค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องมาทำใหม่ด้วยกัน
ทำ MOU ด้วยกันเพราะงั้นถ้าไม่มีสิมันก็จะไม่มีข้ออ้างอิงว่าเราเคยคุยกันนะว่าเรายังไม่ยอมรับอย่างนั้นหรือเปล่า
มันก็จะต่างคนต่างยึดแผนที่ตัวเองพอมันทับกันก็ลบกันไง
อา แต่ถ้ามีตัวนี้มันจะเป็นข้ออธิบายได้ว่าเฮ้ยเรายังไม่ยอมรับกันแผนที่นี้มันยังไม่
ก็คือมันยังไม่มีแผนที่ที่ใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
สมบูรณ์ อา นั่นล่ะก็เป็นเหตุผลอยู่
คราวนี้วิธีการไหนๆเล่าละ
อืม
ก็น่าจะรู้เรื่องต่อไปเลยก็คือวิธีการก็คือว่าในตอนที่ทำไอ้แผนที่หยาบๆเนี่ยนะมันก็มีการทำหลักเขตเอาไว้แหละ
อื
แต่มันก็เป็นหลักเขตหยาบๆเช่นกันพอตอนนี้จะมาทำแผนที่ใหม่ด้วยกันเนี่ยก็เลยต้องเริ่มต้นจากการไปหาหลักเขตที่ปักไว้นะคะ
มๆ อะฮะ
ซึ่งมันมีประมาณ73หลัก
อาใช่
แต่เป็น73หลักตลอดแนว798กิโลเมตรแปลว่าแต่ละหลักอยู่ห่างกันมากๆยังไงก็จะต้องมีการขีดเส้นให้มันมาต่อกันอันนี้แหละมันก็เลยเป็นงานทางเทคนิค
อืม
ที่เขาก็ทำด้วยกันเนี่ยหาเขตมาเจอในระยะ600กิโลเมตรแล้วอะ
ซึ่งเวลาขีดเขาขีดเป็นเส้นตรงไหมหรือต้องขีดเลี้ยวเลาะอ้อมอะไรหรือเปล่า
ถ้าตามหลักหยาบๆอะมันต้องตรงแต่โบก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาเนี่ยมัน
ต้องขีดเส้นตรง ถ้ามันไปเจอสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมการขยับของเปลือกโลกมันก็มีนะในแต่ละช่วง
คือพื้นโลกอะเนอะ ในเรื่องทางเทคนิคนี่ แต่มันมี เกณฑ์ทางเทคนิคอยู่ว่าเขาจะทำยังไงค่ะแต่ประเด็นก็คือเขาก็ได้ทำงานร่วมกันมาเนี่ย600กิโลเมตรแล้วอะที่หาหลักได้นะแล้วเดี๋ยวก็ยังต้องไปทำการขีดหลักที่หาไม่เจอก็ต้องไปหาวิธีที่จะขีดเส้นให้ได้
อาๆ อืม อืมอืม
ก็เลยอยากจะใช้เทคโนโลยีไลด้าแบบนี้แหละ
อืม
ในเรื่องทางเทคนิคก็ต้องไว้ใจกรมแผนที่ทหารเขาเป็นหลักในเรื่องนี้
อืม
เขาก็ทำงานกันมาตลอดเนี่ย20กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ดังนั้นถ้าเกิดจะไม่ทำต่อก็ต้องถามว่าเพราะอะไร
อืม
JBC เนี่ยมันมีเอาไว้ทำงานนี้ค่ะ
นั่นแหละนะคะทีนี้ก็1และ JBC แล้วก็จะไปสู่การประชุม GBC อีกใช่ไหมคะที่จะต้องคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของ กำลังทหารอันนี้
ใช
JBC น่าจะเรื่องนี้และเรื่องอาวุธเรื่องระเบิดเรื่องของกำลังทหารที่จะตรึงอยู่ในจุดนั้นจะเอายังไงคุณจะถอยร่นไหม
่ ค่ะ
คุณจะ ยิงกันต่อไหมเอออันนี้แหละ
ซึ่งดูจากท่าทีของฮุนมาเน็ตแล้วในวันนี้เขาประนีประนอมแล้ว
อืม
คือต้องบอกว่า
ประนีประนอมแต่ท่าทีหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวนะ
รอบนี้ไม่หรอกเพราะอะไรรอบนี้กัมพูชาเสียเปรียบทุกทาง
อืม
บนเวทีโลกกัมพูชาไม่ได้ถูกมองเป็นคนที่น่าสงสารอีกต่อไป
ใช่ใช่ใช่
บนเวทีโลกรัฐบาลกัมพูชาถูกมองว่าหากินกับสแกมเมอร์ไปแล้วเพียงแต่เขายังไม่พูดตรงๆ
คือวันนี้ คือวันนี้ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยนะเขามองกัมพูชาเป็นสีเทาแล้วเขามองเป็นอาชญากรรมโลกคือล่าสุดที่ทราบมามีการประชุมรัฐสภาโลกที่เจนีวาใช่ไหมคะล่าสุดดูข่าวเนี่ยแล้วก็ทางไทยเราน่าจะเป็นอาจารย์วันนอร์หรือเปล่าที่เป็นคนลุกขึ้นมาเสนอ
ใช่ ค่ะ ค่ะท่านวันนอร์กับ รังสีมันโรม
ใช่เป็นการเสนอเรื่องของ
เสนอญัตติ
ปัญหาสแกมเมอร์แล้วแต่ละประเทศที่ร่วมนั้นนะเขาก็ลุกขึ้นปรบมือในลักษณะของการ support เห็นด้วย
ใช่ทุกคน support
แต่มีประเทศเดียวที่ลุกขึ้นมาคัดค้านว่าไม่ควรใช้เวทีนี้ในการดำเนินการเรื่องนี้ก็คือข้างบ้านเราก็คือกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นเราก็เห็นแล้ว
ก็
เรามีเขาเรียกว่า
เขาไปอ้างว่าอันนี้มันไม่ตรงกับหัวข้อการประชุมแต่จริงๆไม่เพราะหัวข้อการประชุมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรม <laughs>
อืม ใช่ใช่เพราะมันเข้าอยู่แล้วอืม
มันเกี่ยวมากใช่เพราะนี่คือการค้ามนุษย์ค่ะก็เลยเป็นเหตุให้กัมพูชาวันนี้ต้องเกรงใจทุกคนในโลกนี้
อืม
เพราะและคนที่เขาต้องเกรงใจสูงสุดคือสหรัฐเพราะสหรัฐกำลังออกกฎหมายมาจัดการกับเขาอยู่นะ
อืม ใช่ใช่
ดังนั้นคุณมาเน็ตก็เลยประกาศเลยว่า26ตุลาคมเนี้ยที่จะไปมาเลเนี่ย
อ่า
เขาเซ็นแน่นอนไอ้อะไรเอกสารโบจำชื่อว่าจะเรียกว่าอะไรไม่ได้นะแต่ว่าเป็นไปเพื่อสันติภาพระหว่างสองประเทศเนี่ย
อือฮึอือฮึ อ่าฮะ
เซ็นแน่นอน คำว่าเซ็นแน่นอนแปลว่าอะไรก็แปลว่าก็ต้องเอาใจให้ไทยเนี่ยเซ็นด้วยเหมือนกัน
อืมแต่ไทยก็บอกไปแล้วไงว่าถ้าคุณไม่ตกลงแต่สี่ข้อจะพิสูจน์ยังไงว่าเขาจะทำไม่ทำ
4 ข้อ ตกลงอยู่แล้วเพราะมันเคยตกลงไปแล้วแต่การประชุมใน2วันข้างหน้าเนี่ยคือการทำให้การตกลงนั้นน่ะมีผลในทางปฏิบัติ
อืม อืม อืม
เหมือนกับ IGBC ระดับรัฐมนตรีกลาโหมอ่ะก็ต้องรู้ตัวล่ะว่าที่ตกลงกันวันที่10กันยา
อืม
ผ่านมาเดือนกว่าก็คือไม่มีความคืบหน้าที่น่าพอใจ
อืม อือฮึอือฮึ
ดังนั้นวันพฤหัสเนี้ยก็จะต้องไปคุยกันลงถึงระดับปฏิบัติการแล้วแหละคือคุณจะไม่สามารถตัดขาด
อืม
GBC ออกจาก RBC ได้
ใช่
เพราะถ้าคุณตัดมันออกจากกันปุ๊บเนี่ย RBC เขาไม่ทำ <laughs> ดังนั้นก็เลยเป็นการทำให้รัฐมนตรีกลาโหมต้องไปคอมมิตกันอีกรอบนึงว่าไอ้สิ่งเดิมที่เคยตกลงกันเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะทำให้มันเกิดผลในทางปฏิบัติใช่ไม่ใช่แบบกลับบ้านแล้วลอยตัวนะคะ
อืมใช่ อืม ต้องนำไปสู่การปฏิบัติจริงใช่เพราะว่าถ้า อา คือถ้า GBC แบบแน่นอนชัวร์ RBC ก็คือระดับแนวรบอะเขาก็จะปฏิบัติตามไงระดับ่แม่ทัพตางๆ
ใช ถ่อนอาวุธ
ใช่ทุกอย่าง
เก็บวัตถุระเบิดอันนี้มันระดับ RBC
ใช่ๆ
แต่เพราะอะไรเขาถึงไม่ทำอ่ะอันนี้ก็ต้องชี้ไปที่ GBC ไง
ก็ต้องรอดูเพราะว่า GBC นี้จะไปคุยที่มาเลเซียก่อนการประชุมอาเซียน Summit มันจะเชื่อมต่อเลยซึ่งในการประชุมอาเซียน
ค่ะ
Summit เนี่ยที่เราทราบกำหนดการมาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมคะสหรัฐอเมริกาเขาจะมาด้วยแต่เขาก็บอกว่าถ้าสองประเทศเนี้ย
ค่ะ
ไม่มีการเซ็น ตกลงกันเนี่ยในการประชุมเนี่ยเรื่องของการที่จะนำไปสู่สันติภาพเขาจะไม่มา อันนี้เป็นสารล่าสุดที่เขายื่นเงื่อนไขมาแต่ว่าเราจะแคร์ไม่แคร์เขาหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเขาก็ประมาณว่าอยาก
<laughs> อ๋อ ก็
คือสหรัฐพยายามจะเข้ามามีบทบาทเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะในภูมิภาคนี้
ใช่แต่ถ้าฟังจากที่ท่านสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศให้สัมภาษณ์เนี่ยท่านมองเรื่องนี้เป็นบวกนะคะ
อืม อืม
ท่านมองว่าการที่สหรัฐอยากจะมีบทบาทแล้วมาในฐานะสักขีพยานเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีอะไรเสียหายมันเป็นผลดีที่จะทำให้นำไปสู่สันติภาพได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นตัวล็อก
อืม อืม
คือล็อกทั้งไทยและกัมพูชาและโดยเฉพาะกัมพูชาพอล็อกกันไว้แล้วอ่ะ
อืม
มันมีประเด็นที่เขาต้องรับผิดชอบจังๆอย่างเรื่องวัตถุระเบิด
อืม
เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เรื่องสแกมเมอร์
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้คือมันล็อกตัวกัมพูชาอยู่แล้วอะค่ะดังนั้นไทยเนี่ยไม่เสียหายอะไรเลยที่จะลงนามเพียงแต่แน่นอนท่าทีในการสื่อสารช่วงนี้ก็ต้องมีความอะไรอะสงวนท่าทีนิดนึงแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าจะลงนาม
อืม เออนั่นแหละทีนี้ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าแหมเป็นเรื่องของสองประเทศก็จริงแต่ระดับมหาอำนาจเองเนี่ยอยากจะเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าเขาเองก็ต้องการที่จะหาจุดในการที่จะเข้ามาแผ่อิทธิพลในภูมิภาคเอเชียไง
เอาจริงๆสำหรับทรัมป์เป็นจุดขายด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ยทำอินโฟกราฟิกมาชิ้นหนึ่ง
ใช่ไหมคะ อืม
ไม่รู้เห็นผ่านตาหรือเปล่าก็เป็นภาพทรัมป์แล้วก็มี list คู่ประเทศที่ขัดแย้งกันที่ทรัมป์เนี่ยนำสันติภาพมาให้ได้แล้ว
แล้วจะนำไปสู่ Nobel Prize
อ๋อตอนนั้นเลย
<laughs>
ก็แป๊กไปแต่ว่า list อันแรกเนี่ยเป็นไทยกัมพูชา
อ่าฮะเหรอ
ทั้งที่เราไม่ได้เป็นประเทศที่ประกาศสงครามกันแต่ก็คือ
อืม
เราก็เป็นส่วนหนึ่งของ portfolio ของเขาอ่ะ
อืม
คือเขาไปทั่วค่ะอยู่ทุกภูมิภาคอ่ะที่มีคู่ขัดแย้งเขาก็อยากจะไปแล้วก็พยายามแบบว่าคุยกันดีๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำการค้ากันได้เราก็เป็นแค่หนึ่งคู่ประเทศนั้นแหละ
อืมอืม อืม
ดังนั้นการที่ทรัมป์อยากได้สิ่งนี้อยู่ใน portfolio ของตัวเองอ่ะ ก็เป็นประโยชน์ของเขาแต่มันก็เป็นประโยชน์ของเราด้วย
อืม
คือเขาได้หน้าแต่เราก็ไม่เสียอะไรว่างั้นเถอะแถมมันยัง่มีตัวล็อกอีกหนึ่งตัวให้เอาไว้อ้างอิงไง
ใช คืองานนี้สหรัฐอ่ะ คือถ้าบอกว่ากำลังจะแย่งพื้นที่ในการแผ่อิทธิพลในภูมิภาคนี้มันก็แน่นอนเราก็เห็นก็มีที่ขับเคลื่อนอยู่นะ
ค่ะ
อเมริกากับจีนใช่ไหมคะทีนี้เกมเนี้ยสหรัฐอะเป็นต่อ
ใช่เพราะจีนก็มี
การแสดง action เนี้ยเป็นต่อ
สนักติดหลังเล็กๆอยู่
ใช่ เรื่องของนั่นแหละการ
ค่ะ
มาสนับสนุนเรื่องของกัมพูชาแต่เขาพยายามที่จะ เฉือนเนื้อร้ายออกนะด้วยการบอกว่าอันนั้นน่ะคือเรื่องของจีนเทา
ใช่
รัฐบาลไม่ได้เกี่ยว
ค่ะ
เขาก็เลยมีการสั่งปลดนายพลต่างๆให้เห็นนะว่าเมื่อเขารู้ว่าใครไปทำชั่วเขาก็พร้อมในการที่จะตัดเนื้อร้ายออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
ดังนั้นก็ทุกอย่างก็
นั่นแหละ
so far so good นะคะดูว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ
ค่ะ อืมนะอ่ะก็ลุ้นกันนะคะหวังว่า จะนำไปสู่ข้อตกลงที่ไปในทิศทางที่ดีไม่งั้นถ้าไม่เซ็นก็ไปรบกันอีกรอบแล้วกัน <laughs> แต่รบกันยังไงนะสุดท้ายก็ต้องไปสู่คำนี้ได้ให้ได้อะแต่มันจะไปสู่คำนี้ได้ในยุคของรัฐบาลฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนหรือเปล่า
<laughs> ใช่
ฮุนเซนฮุนมาเน็ตจะล่มสลายทางการเมืองไปก่อนหรือเปล่า
อันนี้น่าสนใจ
เออ นั่นแหละ